เนื่องในวันมหามงคลนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พรรคเพื่อไทยได้จัดทำกล่องรับขวัญขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริและพระราชปณิธาน เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ดีมีสุข มุ่งหวังให้อนาคตของชาติเติบโตอย่างมีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญเพื่อพัฒนาประเทศไทย พรรคเพื่อไทยนะคะมองเห็นว่าการพัฒนาคนค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะนั่นคือรากฐานของการพัฒนาประเทศของเราต่อไปค่ะ เด็กนะคะควรจะได้รับการพัฒนาให้กับให้การให้เหมาะสมสำหรับทุกวัยของตัวเองตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ พรรคเพื่อไทยนะคะนำนโยบายเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วค่ะ ที่พรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยนะคะ เคยได้ทำไว้ นั่นก็คือนโยบายถุงรับขวัญ ตอนนั้นก็เป็นช่วงของ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเช่นกันนะคะ เอามาปัดฝุ่นใหม่ค่ะ กล่องรับขวัญของเราในครั้งนี้นะคะ ข้างในก็ยังเป็นเรื่องของการพัฒนาพื้นฐานของสมอง หรือที่เรียกว่า brain based learning นะคะ เราก็มีการปรับของข้างในให้ทันสมัยมากขึ้น เทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำสี หรือว่าของข้างในนี้ก็เหมาะสมสำหรับเด็กแรกเกิดมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวดิฉันเองผู้เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ก็เห็นแล้วก็ได้ดูของช่วยกันเลือกไปด้วยนะคะ คิดว่าของในกล่องนี้คิดว่าศูนย์ถึงหกปีก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ทางพรรคเองก็เล็งเห็นค่ะ ว่าการจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมา ให้สมวัย มีพัฒนาการที่สมวัย เป็นความต้องการของพ่อแม่ทุกคนแน่นอน